สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่ม 40K Group นะคะ วันนี้นะคะพวกเราก็มานำเสนอแชทบอทนะคะ โดยแชทบอทของเรานะคะมีชื่อว่า Care Circle ค่ะ
โดยที่มาและความสำคัญของ Care Circle นะครับ มาจากการที่เราเล็งเห็นว่ามีผู้หญิงที่ต้องเผชิญกับสถานการณ์การตั้งครรภ์ที่ไม่คาดคิดหรือไม่พร้อมนะครับ มักต้องเผชิญกับความกดดันหลายด้าน เช่น การถูกตีตรา ความอับอาย หรือความไม่มั่นใจ และทำให้ไม่กล้าไปขอคำปรึกษาจากบุคลากรทางการแพทย์นะครับ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีผู้หญิงจำนวนมากที่ไม่รู้ว่าต้องติดต่อหรือขอคำปรึกษา จากที่ไหนเมื่อเกิดปัญหา ทำให้เกิดความกังวลเกี่ยวกับการตั้งครรภ์ทำให้พวกเขาไม่อาจได้รับข้อมูลที่ ถูกต้องหรืออาจได้รับข้อมูลที่ไม่ทันเวลานะครับ ซึ่งอาจนำไปสู่การตัดสินใจที่ไม่ปลอดภัย เช่นการทำแท้งในสถานที่ที่ไม่ได้มาตรฐานทำให้เรา จะทำ Care Circle ขึ้นมาครับ
Pain point ของเรานะคะ การเข้าถึงข้อมูลได้ทันเวลา แชทบอทสามารถให้ข้อมูลได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงค่ะ เป็นประโยชน์ในกรณีฉุกเฉิน เมื่อผู้ใช้งานต้องการคำแนะนำในทันที การสนับสนุนกลุ่มคนที่เปราะบาง แชทบอทสามารถช่วยให้กลุ่มคนที่ขาดการสนับสนุนจากครอบครัวหรือสังคม เข้าถึงข้อมูลและคำแนะนำที่จำเป็นได้ ลดความเสี่ยงจากการทำแท้งที่ไม่ปลอดภัย แชทบอทสามารถให้ข้อมูลเกี่ยวกับการทำแท้งที่ถูกกฎหมายและปลอดภัย ช่วยป้องกันผู้หญิงจากการทำแท้งในสถานที่หรือวิธีการที่อาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพค่ะ การแนะนำบริการทำแท้งที่ถูกกฎหมายและปลอดภัย แชทบอทสามารถแนะนำสถานพยาบาลหรือองค์กรที่ให้บริการการทำแท้งที่ถูกกฎหมาย ช่วยลดความเสี่ยงที่ผู้หญิงจะหันไปใช้บริการที่ไม่ปลอดภัยหรือผิดกฎหมายค่ะ สร้างพื้นที่ที่ปลอดภัยสำหรับการสอบถามและรับคำแนะนำ แชทบอทสามารถเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยสำหรับผู้หญิง ในการสอบถามและรับข้อมูลโดยไม่ต้องกังวลเรื่องการถูกตีตราหรือการถูกตัดสินจากสังคมค่ะ
นะครับแล้วเดี๋ยว
สมมติว่ามีคำถามนะคะ อยากจะถามว่าหนูประจำเดือนขาดท้องหรือไม่ ปึ้งเราส่งไปอย่างนี้นะคะ เขาก็จะพิมพ์ตอบมาว่า การที่ประจำเดือนขาดเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ในกรณีท้องมันมีทั้งความเครียดหรือว่าออกกำลังกายหนักเกินไปหรือว่าน้ำหนักตัวฮอร์โมนต่างๆ อะไรอย่างนี้ค่ะ เขาก็จะบอกมาว่าเออมันอาจจะไม่ใช่การท้องก็ได้นะ แต่ถ้าสมมติว่ามีอาการอื่นล่ะ สมมติเขียนคำว่าคลื่นไส้อาเจียนอ้วกท้องหรือไม่อะไรอย่างนี้ เขาก็จะบอกมาเหมือนกันว่าการคลื่นไส้อาเจียนเนี่ยก็คือแบบไม่ใช่การตั้งครรภ์อย่างเดียวสามารถแบบว่าอาหารเป็นพิษได้อะไรอย่างนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าสมมติว่า ในกรณีที่ต้องการ สายด่วนหรือว่าต้องการโทรปรึกษาใครให้พิมพ์คำว่าสายด่วน ว่าสายด่วน อย่างนี้ค่ะเขาก็จะขึ้นมาว่ามีเบอร์อะไรบ้างที่แบบว่าสามารถโทรไปปรึกษาได้ทั้งการยุติการตั้งครรภ์แล้วก็สายด่วนสุขภาพจิตค่ะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราอยากรู้ทางด้านกฎหมายข้อมูลกฎหมายลองพิมพ์คำว่า อายุ 20 ปีสามารถทำแท้งได้หรือไม่ นี่ค่ะเขาก็จะขึ้นมาบอกว่าอายุ 10 ปีเนี่ยมันทำแท้งได้หรือไม่ ถ้าทำแท้งได้ต้องมีใช้อะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ เป็นข้อมูลเบื้องต้นค่ะ คือแชทบอทของเราก็คือจะเหมาะกับคนที่สงสัยว่าตัวเองท้องหรือไม่หรือว่าคนที่อยากยุติการตั้งครรภ์ค่ะ แต่ว่าอาจจะยังไม่กล้าเข้าไปปรึกษาคุณหมอ หรือว่าอาจจะยังไม่มีเวลามากพอค่ะ
ในส่วนของขั้นตอนการออกแบบและพัฒนานะคะ 1 ก็คือการวิเคราะห์ความต้องการ โดยวัตถุประสงค์ของเรานะคะ ก็คือให้ข้อมูลที่ถูกต้องและทันสมัย ช่วยให้ผู้คนเข้าใจเกี่ยวกับการตั้งครรภ์ การเปลี่ยนแปลงทางร่างกายและจิตใจ ช่วยให้สามารถตัดสินใจเกี่ยวกับการคุมกำเนิดและการยุติการตั้งครรภ์ค่ะ และข้อกฎหมายและวิธีการยุติการตั้งครรภ์แบบถูกต้องค่ะ ในส่วนของกลุ่มเป้าหมายนะคะ เราเน้นไปที่ผู้คนที่ต้องการความรู้เกี่ยวกับการตั้งครรภ์แบบส่วนตัว โดยต้องการรับคำปรึกษาแบบเบื้องต้นค่ะ ความต้องการนะคะ เราก็จะรวบรวมความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย เช่นคำถามที่พบบ่อยเกี่ยวกับการตั้งครรภ์เมื่อยังไม่พร้อม คำถามเกี่ยวกับอาการขณะตั้งครรภ์เป็นต้นค่ะ 2 นะคะ ในด้านของการออกแบบนะคะ ก็จะมี 2 ส่วนก็คือออกแบบบทสนทนานะคะ โดยเราจะออกแบบโฟลว์เส้นทางการสนทนาโดยรวบรวมคำถามที่ผู้ใช้งานส่วนใหญ่ต้องการถามเมื่อประสบปัญหากับเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะ และกำหนดการตอบกลับโดยการให้คำตอบข้อมูลเสริมและรูปภาพค่ะ ในส่วนต่อมานะคะ คือการออกแบบสถาปัตยกรรมระบบ คือเราออกแบบการทำงานโดยใช้เครื่องมือที่ง่ายต่อการเข้าถึงสำหรับกลุ่มผู้ใช้งาน ใช้เครื่องมือที่มีประสิทธิภาพ และสอดคล้องกับงบประมาณและระยะเวลาที่เราได้รับมอบหมายค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะเป็นการพัฒนาค่ะ โดยเครื่องมือที่เราใช้ก็จะมี Dialog Flow แล้วก็ Line Business แล้วก็ Line Dev ค่ะ โดย Dialog Flow ก็คือเราจะใช้ในการสร้าง Intent แล้วก็ Response เพื่อการถามตอบค่ะ ส่วน Line Business คือเราจะใช้เพื่อสร้าง Account ของ Chatbot ค่ะ ส่วน Line Dev ก็คือใช้ปรับแต่งข้อมูลของ Account ของ Line Business ค่ะ
ในส่วนของการ testing นะคะ เราแบ่งเป็น 2 ส่วนคือ testing บทสนทนาของเรา แล้วก็ testing โดยผู้ใช้งานค่ะ ในส่วนของการ testing บทสนทนานะคะ เรา ทำการทดสอบการถามตอบของแชทบอทเพื่อตรวจสอบการตอบคำถามที่ถูกต้องตาม keyword ที่ train เข้าไปค่ะ ในส่วนของการทดสอบโดยผู้ใช้งานนะคะ เรานำไปให้ผู้ที่เป็นกลุ่มเป้าหมายได้ทดลองใช้ว่ากลุ่มเป้าหมายได้รับคำปรึกษาที่ถูกต้องตามความต้องการ และก็ครบถ้วนค่ะ พวกเรากลุ่ม 40K ขอจบการนำเสนอเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ